สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ EasyMath-th นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวเราฝึกทำข้อสอบกันนะครับ ในข้อที่ สิบเอ็ดจุดหกห้า นะครับณภัสซื้อกางเกง สาม ตัวราคาตัวละ สองร้อย บาท ซื้อเสื้อ สี่ ตัวราคาตัวละกบาท ต้องใช้เงินทั้งหมด หนึ่งพัน บาท เสื้อราคาตัวละเท่าไหร่นะครับ อืม วิธีคิดข้อนี้หายังไงครับ ซื้อกางเกง ซื้อกางเกงสามตัวนะครับ ตัวละเท่าไหร่ครับ ตัวละ สองร้อย บาทนั่นเองนะครับ ต่อไปซื้อเสื้อครับ ซื้อเสื้อนะครับ ซื้อเสื้อกี่ตัวครับ สี่ ตัว ราคาตัวละกบาทนะครับ และเขาบอกว่าใช้เงินทั้งหมด หนึ่งพัน บาทนั่นเองนะครับ ใช้เงิน หนึ่งพัน บาท ทีนี้เราก็ต้องมาทำเป็นสมการนั่นเองนะครับ อ่า ทำ ทำเป็นสมการนะครับ เพื่อหาค่าอะไรครับ หาค่ากอไก่นั่นเองนะครับเสื้อบวกกางเกงนะครับ เสื้อบวกกางเกง เสื้อ อ่า กางเกงก่อนครับ กางเกง คือเท่าไหร่ครับ สามคูณด้วย สองร้อย นะครับ บวกใช่ไหมครับ อ่า บวกเท่าไหร่ครับ บวกเสื้อ สี่ คูณด้วยกอไก่นะครับ เท่ากับเท่าไหร่ครับ เท่ากับ หนึ่งพัน นั่นเองนะครับ อ่า เขียนเป็นสมการได้ดังนี้นะครับ ก็คือเอาราคา อันนี้เป็นราคากางเกงนะครับบวกรา อ่า ราคากางเกงครับ อันนี้บวกราคาเสื้อนะครับ อ่า บวกราคาเสื้อนะครับ เห็นไหมครับ เขาบอกใช้เงินทั้งหมด หนึ่งพัน บาท ก็คือเอาราคาเสื้อกับราคากางเกงมาทำไมครับ รวมกันจึงเป็นเครื่องหมายบวกนะครับ และโจทย์บอกว่าใช้เงินทั้งหมด หนึ่งพัน บาท ตามที่โจทย์บอกมาเลยครับ อ่า แก้สมการครับ สามคูณสองร้อย ได้เท่าไหร่ครับ หกร้อย นะครับ บวกด้วยครับ สี่คูณกอไก่ได้ สี่กอนั่นเองนะครับ อ่า เท่ากับเท่าไหร่ครับ หนึ่งพัน ครับเสร็จแล้วครับ แก้สมการตัวนี้เป็นบวกอยู่ใช่ไหมครับ ย้ายไปเป็นอะไรครับ ย้ายไปเป็นลบหกร้อยนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นฝั่งซ้ายจะเหลือ สี่กอเท่ากับเท่าไหร่ครับ หนึ่งร้อยลบหก เอ่อ หนึ่งพัน ลบหกร้อย เหลือ สี่ร้อย สี่กอก็คือ สี่ คูณด้วยกอไก่นะครับ มันคูณอยู่จึงย้ายไปเป็นอะไรครับ ย้ายไปเป็นหาร สี่ นะครับ เหลือกอไก่ตัวเดียวครับ เท่ากับเท่าไหร่ครับ สี่ร้อย หาร สี่ ได้ หนึ่งร้อย นั่นเองนะครับ เป็นคำตอบครับเป็นคำตอบคืออะไรครับ กอไก่นั่นเองนะครับ เท่ากับ หนึ่งร้อย กอไก่คืออะไร กอไก่ก็คือราคาเสื้อนั่นเองนะครับ กอไก่นะครับ ก็คือราคาเสื้อนั่นเองนะครับ ตัวละ หนึ่งร้อย บาทครับ